สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ A D R Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์สพปศรีสะเกษเขต สี่ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันเด็กหญิงคุณภัทรทางทอง นักเรียนชั้นป สี่ทับหก ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพรนัชชาพิชัย นักเรียนชั้นป สี่ทับหก ค่ะ
สวัสดีค่ะองฟอง ตื่นเต้นจัง
ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเนาะ สู้ๆค่ะก้าว
ขอบคุณค่ะองฟอง รองผู้อำนวยการนำคณะครูนักเรียนทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวพินยุพัฒน์โพธิ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้นำคณะครู นักเรียนผู้ปกครองทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีสุดท้ายก่อนปิดภาคเรียน โดยวันนี้สายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นเจ้าภาพ โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสิริวราวาสมารับบิณฑบาตข้าวสาร อาหารแห้ง ณ บริเวณหลังเสาธง หน้าอาคารห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
นาพนะด้วยนะครับพระอาจารย์นะครับท่านจะมาประจำเลยนะครับ ก็ขอเชิญคณะครู
อ่ามาลูกมาก่อนเนี่ย
ผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติและนักเรียนนะครับร่วมบุญตักบาตรพร้อมกันวันนี้นะครับเป็น ประวัติการเลยนะครับนะครับเป็นภาคเรียนสุดท้ายแล้วเนาะนะครับเป็นวันพฤหัสสุดท้ายแล้วที่จะทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็เปิดเทอมหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม
เขาเขาไปตัดต้นไม้แล้วไปต่อสายไฟผิด ไฟมันลงกาวทีนี้ยาวเลย ต้องผ่อนจ่ายครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทบทวนบทเรียนเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์ นางสุธรรมาสัญญาถนอมรัตน์ คุณครูจากโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ได้มาทบทวนบทเรียนในวิชาภาษาอังกฤษ ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และในภาคบ่าย คุณครูณัฐดนัยโพชัย และคุณครูปานภูมิโชติการ
ก็เลยเป็น x บวก
คุณครูโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้ทบทวนบทเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งจะมีการสอบเข้าเรียนห้องปกติพร้อมกันทั่วประเทศในวันเสาร์ที่
สามสิบห้าโอเคไหมครับ และด้านนี้ ด้านกว้างอีกด้านนึงก็จะเป็นอะไรลูกเป็น x เหมือนกันแต่ด้านนี้ก็จะเป็น x บวกสามสิบห้าเหมือนกัน โอเคไหม
ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ทีนี้เขาใบ้ให้ว่าเส้น ก็คือถ้าเกิดเธอเริ่มวิ่งจากตรงนี้สีแดงนี่เห็นไหมเออเห็นอยู่เนาะถ้าเกิดเธอเริ่มวิ่งจากตรงนี้ปึ๊บมานี่ขึ้นไปมุมนี้กลับมาจุดเริ่มต้นเนี่ย จะยาวเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนิ้ว สูตรหาเส้นรอบรูปก็คือต้องเอาด้านทุกด้านมาบวกกันใช่ไหมครับถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เธอจะต้องเอาตัวแปรที่ติดอยู่แล้วก็มีด้านทุกด้านเนี่ยเอามารวมกัน x มีกี่ตัวครับ x หนึ่ง สอง
งานสี่ไร่คุณจะเขียนแบบย่อๆนะ ถ้าเจ็ดวันได้งานสี่ไร่แต่ทีนี้คุณทำงานกี่วันครับ ยี่สิบเอ็ดวัน เออดังนั้นครูก็เขียนบรรทัดต่อไป ถ้าทำงาน ยี่
สำหรับวันนี้พวกเรา A.DR Channel Flash News ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ